Excuse me, student. Good morning.
Good morning.
Uh, I am Teacher Lino from Cameroon, and this is uh, Teacher Lovey from the Philippines.
I'm Jean. I'm Nan. Can I help you?
Oh, Jean and Nan.
Yeah.
Oh, yeah.
Yes, we are here for a seminar.
Yeah, our seminar at Building five.
Yes.
Building five?
Yeah, Building five.
Uh, is that Faculty of Liberal Arts?
Yes, yes, yes.
Yeah, yeah. Faculty of Liberal Arts.
Uh, you have to go straight and then you turn left. You will see the Faculty of Liberal Arts on your left.
Go straight and turn left.
Yes.
Yes.
Yes,
Okay.
that's the Faculty of Liberal Arts.
Faculty of Liberal Arts.
Yes.
Okay.
Yes. So, um, what is your name?
My name is Luca.
Uh,
And how about you?
my name is Buddy.
Uh, Buddy and Lukock.
Yeah.
Yes.
Okay.
Okay, thank you so much.
Thank you. Nice to meet you.
It's our pleasure. Bye bye.
Okay, bye-bye.
Bye bye.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ Welcome to the Faculty of Liberal Arts.
Today we would like to take you around our building.
Looking at all our facilities, and more importantly,
Some English courses we offer here.
Are you ready? Follow me then.
ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในตึกคณะศิลปศาสตร์แล้วนะครับพี่แพตตี้
อืม แต่ว่าพี่อยากพาน้องๆอ่ะไปชมบรรยากาศการเรียนการสอนของมหาลัยเรา แต่เอะเราจะไปที่ห้องไหนกันก่อนดี
อืมก่อนอื่นนะครับผมอยากจะบอกว่าสาขาที่เราเรียนเนี่ยก็คือสาขาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ซึ่งสาขาของเราเนี่ยก็จะมีการสอนหลายวิชาเลย อย่างเช่น listening and speaking ก็จะเน้นไปทางการพูดการฟัง pronunciation อย่างที่พี่แพตตี้เคยได้เรียนมาก็คือเน้นทางการออกเสียงเนาะ
อืม
ครับ ก็จะมีประมาณนี้เนาะที่แบบน่าสนใจแล้วก็น่าสนุกนะครับ อยากให้น้องๆลองมาเรียนดูมันน่าสนุกมากๆเลยครับ
Brilliant! That sounds great.
เอะผมเห็นเหมือนห้องข้างๆเนี่ยกำลังเรียนกันอยู่เนี่ยเหมือนดูสนุกมากเลยนะเราลองเข้าไปจอยกันไหม
ไป
Good morning, students. Good morning, teacher. Okay, are you all right?
Yes.
Yes. Today we'll talk about jobs. I would like to ask you what's your favorite job and why you like to do that job. What's your favorite job and why would you prefer doing that job?
Let me say something, teacher.
Okay.
I I want to be a musician and I always love to play the guitar and I want to be a rock star.
Okay. Wow, clap for him.
And anybody else?
May I answer, please?
Okay.
Uh, I would like to be a, a web designer
Web designer.
because uh, I, I know myself I have some special skill about computer and I love spending time with computer since I was young.
Wow. Wow. Please clap for him. Okay. Now I would like you to work together. Ask your friend his or her favorite job and why he or she would like to do that job.
อ่ะหลังจากที่เราได้ลองเรียนกับน้องๆเนี่ยพี่รู้สึกว่าห้องมีความอบอุ่น
อ่า
อาจารย์เป็นกันเองกับน้องๆ และน้องๆก็มีความเป็นกันเองกับอาจารย์
ใช่ครับและอีกอย่างที่ผมเห็นนะก็คืออาจารย์เนี่ยได้เปิดโอกาสให้น้องๆเนี่ยได้ใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารในการพูดคุยกันนะครับผมว่ามันรู้สึกอบอุ่นจริงๆนะครับ
อันนี้พี่เห็นด้วย
อ่าใช่ครับไหนๆพี่ก็มาแล้วผมมีเรื่องหนึ่งอยากจะขออยากให้พี่ช่วยอ่าติว pronunciation ให้หน่อย
เอาจริงเหรอ
ได้ไหมครับได้อ่ะ
อืมอ่ะก็ได้ก็ได้ในเมื่อวันนี้มาแล้ว เดี๋ยววันนี้พี่ติวเรื่อง dictation ให้เป็น
อ่า
vowel dictation
อ่าโอเค
โอเคปะ
ไปไปกันเลยดีกว่า
เอาละค่ะน้องๆ วันนี้พี่จะมาติวในหัวข้อของตัว vowel deletion ซึ่ง vowel deletion คือการตัดเสียงสระและรวบพยางค์เข้าไว้ด้วยกัน อาจจะฟังดูยังไม่เห็นภาพใช่ไหม ไม่เป็นไร วันนี้เรามาเริ่มกันที่ตัวอย่างข้อแรกเลย ตัวนี้หลายๆคนอาจจะออกเสียงว่า temperature แต่จริงๆ แล้วคำนี้ออกเสียงว่า temperature เสียงที่ตัดไปที่ไม่ออกเสียงก็คือเสียง e อันนี้เราจะไม่ออกเสียงแล้วเราจะรวบเป็นเพอเข้าไปด้วยกัน เวลาออกเสียงก็จะเป็น temperature ออกเสียงตามพี่อีกครั้งนะคะ temperature โอเคคำที่สองคำนี้คือคำว่า history ที่หลายๆคนอาจคุ้นเคยว่าออกเสียงว่า history จริงๆ แล้วเจ้าของภาษาออกเสียงว่า history ออกเสียงแค่สองพยางค์เองสังเกตเห็นไหม ตัวที่ไม่ออกเสียงก็คือเสียง o อันนี้เราตัดทิ้งไปเลย เวลาออกเสียงปุ๊บมันก็จะเชื่อมเป็น history แบบนี้ และคำสุดท้ายจะเป็นคำที่พี่ชอบเป็นพิเศษก็คือคำว่า extraordinary แต่จริงๆ คำนี้ไม่ได้ออกเสียงว่า extraordinary ออกเสียงว่า extraordinary ซึ่งเสียงที่ตัดไปไม่ออกเสียงก็คือเสียงตัว A ตัวนี้ และจะเป็นการเชื่อมคำนี้เข้าไปด้วยกัน ออกเสียงว่า extraordinary อ่ะออกเสียงที่ตามพี่ใหม่อีกครั้งนะคะ extraordinary ในส่วนของความสำคัญของตัว vowel deletion เนี่ย มันส่งผลในการสื่อสารทั้งการพูดและการฟัง เวลาที่เราสื่อสารกับ native speaker หรือเจ้าของภาษา ถ้าเขาฟังเราพูดหรือว่าออกเสียงที่ถูกต้องตามตามหลักของเขาที่เขาใช้ชีวิตประจำวันอยู่แล้วเนี่ย มันก็จะง่ายต่อการฟังของเขา อีกทั้งถ้าเราออกเสียงตามตัวเจ้าของภาษาเลย มันก็จะง่าย เวลาที่เขาออกเสียงแบบนี้เราก็จะไม่งงว่าเอ๊ะสรุปว่ามันคือคำว่าอะไร ก็จะง่ายต่อการฟังของเราเช่นกัน
สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออายนะคะ นางสาวนงนุชโคหาเอ่อเรียนสาขาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสากล มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิศูนย์สุพรรณบุรีค่ะ ค่ะ สิ่งที่ประทับใจที่สุดใช่ไหมคะ ที่ได้เข้ามาเรียนที่นี่แล้วก็คงจะเป็นเรื่องของการเรียนการสอนและการอยู่ร่วมกันของที่นี่นะคะ ก็คือเราอยู่กันแบบครอบครัวจริง ๆ อาจารย์ทุกคนให้ความช่วยเหลือดีมาก ๆ เลยค่ะ เป็นทั้งคนที่ให้คำปรึกษา แล้วก็คนที่ให้ความช่วยเหลือที่แบบเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ เราอยู่กันแบบครอบครัวจริง ๆ มีอะไรให้คำปรึกษาตลอด คือทำให้เราผ่านพ้นไปทุกปัญหาตอนเรียนนะคะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ ปัจจุบันพี่ก็ทำงานเป็นครูนะคะ สอนอยู่ที่โรงเรียนวัดวังจิก ในเรื่องของทักษะที่บอกก็คือเราได้ทักษะภาษาอังกฤษมาเนาะ พี่ก็ใช้ทักษะภาษาอังกฤษของพี่เนี่ยไปใช้ถ่ายทอดให้เด็กๆ ที่โรงเรียนได้เรียนภาษาอังกฤษกันอย่างอย่างมีคุณภาพค่ะ
ค่ะ พี่ชื่อนางสาวเปรมกมลวิหกทอง ชื่อเล่นชื่อเปรมค่ะ ปัจจุบันพี่ทำงานในตำแหน่ง General Affair หรือว่าเรียกสั้นๆว่า จี เอ อยู่ที่บริษัท Techman Electronics สำนักงานใหญ่ประเทศไทยค่ะ
สวัสดีครับพี่ชื่อนายพลรัตน์ อุวรุณชื่อเล่นชื่ออาร์มครับผมปัจจุบันพี่เป็นแอดมินดูแลในส่วนโปรแกรมของ เอ ซี ที School of Commerce and Saint Thomas ครับผมมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญครับเราสองคนนะครับจบจากสาขาวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสากล อี ไอ พี สามห้าเจ็ดสี่หนึ่ง เอ็น ครับ
ค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องความประทับใจของการเรียนที่นี่นะคะ ตลอดระยะเวลา สี่ ปีของการเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยแห่งนี้มีความสุขมาก และคิดว่าตัวเองตัดสินใจไม่ผิดที่เลือกเรียนในสาขาวิชานี้ เพราะว่าหากจะพูดถึงในเรื่องของเนื้อหาวิชาและกิจกรรมระหว่างภาคเรียนเนี่ยสามารถนำไปมาประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตจริง แล้วก็บรรยากาศของการเรียนที่นี่ต้องบอกเลยว่ามีความสุขและมีความเป็นกันเองมาก เหมือนที่นี่เหมือนเป็นครอบครัวเล็กๆ ครอบครัวหนึ่งอะค่ะ ที่อาจารย์ทุกท่านมีความเชี่ยวชาญ แล้วก็มีความเมตตาต่อศิษย์
สำหรับในส่วนตัวของพี่นะครับผมความประทับใจสำหรับภายในมหาลัยนี้นะครับคือการจัดกิจกรรมต่างๆภายในของคณะครับผมซึ่งคณะศิลปศาสตร์ของเราเนี่ยมีกิจกรรมที่ออกไปสอนน้องหรือเป็นกิจกรรมค่ายต่างๆเนี่ยซึ่งได้รับมอบอ่าให้ความรู้กับน้องๆในส่วนต่างที่ได้แล้วเราสามารถนำความรู้ตรงนั้นเนี่ยมาใช้ประยุกต์ในชีวิตประจำวันของเราได้ครับผม
ดังนั้นสิ่งที่พี่นำไปใช้ประโยชน์นั่นก็คือทักษะด้านการสื่อสารหรือว่าในส่วนของวิชา listening แล้วก็ speaking ทั่วไป เพราะว่าพี่ทำงานอยู่ในบริษัทต่างชาติทั้งเพื่อนร่วมงานเจ้านายลูกค้าและ vendor ต่างๆ ก็จะเป็นชาวต่างชาติทั้งหมด ก็จะมีทั้งจีน ไต้หวัน มาเลเซีย อินเดีย เกาหลี ซึ่งการที่เราหลากหลายเชื้อชาติเนี่ยมารวมกันในที่ทำงานเดียวเนี่ยสิ่งที่จะทำให้เราสามารถสื่อสารกันได้รู้เรื่องนั่นก็คือภาษาอังกฤษค่ะ ดังนั้นทักษะการฟังพูดอ่านเขียนที่ได้เรียนมาทั้งหมดสามารถนำมาใช้ประโยชน์ในการสื่อสารแล้วก็ตอบอีเมลได้เป็นอย่างดีค่ะ
สำหรับในส่วนของพี่นะครับผมวิชาที่ได้ เรียนและได้นำไปใช้จริงๆ ก็จะเป็น English for Secretary and Presentation ครับผมเพราะว่าในในส่วนของ English for Secretary เนี่ยครับผมถ้าเราเรียนแล้วเราตั้งใจจริงๆเนี่ยในการเป็นเลขาเนี่ยในวิชานี้จะได้สอนไว้ทั้งหมดแล้ว ไม่ว่าจะต้องทำอย่างไรให้เป็นเลขาที่ดีว่าเราจะต้องทำยังไงให้สแกนจดหมายต่างๆ หรือ ข้อความต่างๆ ที่เราจะต้องส่งให้เจ้านายเราครับผมและในส่วนของวิชา Presentation เนี่ยถ้าเราตั้งใจเรียนจริงๆเนี่ยวิชานี้จะสอนเราทุกอย่างเลย เพราะว่า Presentation เนี่ยก็เป็นเหมือนพื้นฐานที่เราจะต้องเรียนรู้ในการแนะนำตัวเอง หรือว่าในการ present ในเรื่องต่างๆ ในการใช้ชีวิตในการที่ทำงานครับ